สวัสดีครับ วันนี้ก็ <coughs> จริงๆแล้วไอ้เทปนี้ไม่อยากก็จะส่งให้เฉพาะส่วนตัวของคนที่เรียน ที่สมัครเรียนทางไลน์ แต่นี้ก็ ว่ายังไงอ่ะเพราะมันต้องเข้า YouTube อยู่ดี ก็เลยไหนๆก็ไหนๆละ ก็เผยแผ่กันไปเรื่อยๆคืออย่างนี้ ที่ซื้อไปก็มีแต่แบบแปลนที่ให้ไป แบบแปลน ไม้ แล้วก็อุปกรณ์ในการทำ ทีนี้ก็ไม่มี บางคนก็ โอเค เขาเคยผ่านมาบ้าง เขาก็ไม่มีปัญหาก็ทำไปที่บางคนก็ไม่เคยจับเลยไง ไม่เคยจับเลยไม่เคยแต่ต้องอ้าวอาจารย์เราซื้อแบบไปแล้วอาจารย์ตรงนี้ทำยังไงแบบไหนยังไงขึ้นกระดานยังไง ไอเราก็เลยว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วพอมาเรียนตอนนี้ก็เกือบ20 คนนะ10 คนนะ16 17 คนอยู่ในนี้เอาทีเดียวเลยสอนทีเดียว ก็ อธิบายอย่างนี้ ก็เลยไปเอาเรือที่นักเรียนก็เรียนมาแล้วเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้ว 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเอามาทำเพราะมันมีเป็นร้อยๆลำอะทีนั้นตอนนี้ว่ามีขึ้นกระดาน ไว้แล้ว3 แผ่นก็เอามาทดลองเอามา อธิบายให้นักเรียนฟัง คือ กงเรามันมีล้นๆกงมันจะมีล้นๆกันมาแบบเนี้ยก็ล้นๆอย่างเงี้ยมันก็วิธีการก็เอา วิธีการก็คือหนึ่ง หาแท่นจริงๆแล้วมันต้องมีแท่นนะ ถ้าเราไม่มีแท่นตรงเนี้ย แท่นตรงเนี้ยที่มันทำงานเนี่ย มันลำบากอะถ้าเราไม่มีมันทำงานลำบากนะ ลำบากมาก ก็ เดี๋ยวผมเอาเจอก่อนนี่ก็ จะเลื่อน มันมีเยอะแยะนะจะเลื่อน อ๋อ มีเบอร์20เบอร์18นี่นั่นนนได้ละ คือ เนี่ยที่เราไม่ต้องโยกไปโยกมานะ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ลำบาก ทำงานลำบากมานอนกับพื้นไม่ได้ มานอนกับพื้นแล้ว ความเที่ยงตรงไม่มี นะอย่างนี้ มันต้องมีก็ได้หมดพลิกไปพลิกมาเนี่ยนะได้หมดเลย ปึ๊บเนี่ยบางนี่ได้ ตรงนี้ได้ คือจริงๆแล้วที่เราทำเรือมาแล้วเนี่ยเราตั้งกันมาปุ๊บ ศูนย์กลางกงเนี่ยเราไม่รู้เนี่ย เราต้องมาดูตรงด้วยตาเราตรงนี้นะ เอียงไหมเอียงไหมอะไรเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยต้องดูงี้ด้วย นะพอนี้เราขึ้นกระดานเสร็จปั๊บมันก็ต้องเพียงมาดูแนวเรือ แนวกงเรือ แกนเรือเป็นยังไงแบบนี้นะต้องดูหมด นะเนี่ยอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ โอเคแล้วเนี่ยพอเราขึ้นได้ตรงนี้ แผ่นแรกทำยังไงแผ่นแรกมันก็คือกลัวกงมาเปล่าเนี่ยแผ่นแรกไม่มันแผ่นนี้ แผ่นแรกเราจะไม่ต้องทำอะไร แผ่นแรกเราไม่ต้องทำอะไรไม้เนี่ยเราจะปะเข้าไปเฉยเลย ปะปุ๊บเข้าไปตามกระดูกงูเนี่ยแต่อันนี้กระดองหมึกนะไม่ใช่กระดูกงูทำไม่ได้ ไอ้นี่มันกระดองหมึกมันจะโค้งแอนนะแต่นี้ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันตรงจะตรง ไม้ตรงนี้แผ่นนี้ก็ตรงเลยใช้ตรงๆเลยอัดเทียบกันไป อัดเทียบกันไปนะอัดเทียบไปเลยเนี่ยอันเนี้ยทำตามอย่างเงี้ยอัดเทียบกันไป ยิงเลยคุณมีไหมไม่มีไหมไอ้นี่ไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรหา ตะปูเล็กมาก็ได้ ตะปูเล็กก็ได้ หาตะปูเล็กมาแทน แต่นี่อาจารย์ ทำทางนี้มันต้องมีหมดนะ ให้ปูยิงแทนปั๊บ ตอนนี้ตัวที่สองเมื่อเราขึ้นกระดาน ตัวแรกเข้าใจแล้วนะเราขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ กาวทากาวละเทคที่ให้ไปนะทา เสร็จแล้ว ตัวที่สองเนี่ยมันจะมีในลักษณะเหมือนอย่างนี้ อธิบายให้ฟังว่าลักษณะไม้อย่างเงี้ยมันไม้เป็นไม้แผ่นอย่างเงี้ย แต่เราจะต้องวาดทิ้ง ตัวท้ายคนล่างเนี่ย ต้องปาดทิ้ง ต้องปาดทิ้ง ต้องปาดทิ้งไปเลยเนี่ย ปาดทิ้งไปไอ้ปีปาดทิ้งมาเพราะว่ามันเครื่องมือมันไม่มีอะทำไมมีไหม น้องๆมีเปล่าไม่มี ไม่มีก็อ้าวทำวิธีนี้ หาแป้นมา ตัวนานนึงนะ เอาไม้มาวางปึ๊บ นะ มีไหมเขียดเนี่ยมีดิตัวละ40-50 บาท นะ มาขาดเอาไป เอามา อ้าวโอเค ช้าหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้ก็ได้ผล ช้าหน่อยก็ได้ผล นะ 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 แต่มันไม่เนี่ยอย่างลักษณะนี้มันโค้งไปอย่างนี้ไหมเนี่ยนะ แอนโค้งข้างบนปาดลงมานิดหนึ่ง ปาดลงมานิดหนึ่งปาดลงมาปาดลงมานิดหนึ่ง ถ้ามีลูกหมู นักหมูนี่จริงๆแล้ว ถ้าเราทำงานตรงเนี้ยมันก็น่าจะมีนะตัวไม่กี่ตังค์ละ ปาดนี่เลยเนี่ย นะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ครับ เห็นไหมเนี่ย มีลักษณะนี้ ปะไอ้ปุ๊บไปตัวที่สองนี่ปาที่สอง ที่สามเหมือนกันหมดอันเนี้ยเหมือนกันไปถึงตัวที่สี่ปุ๊บไง เห็นไหม แต่ถ้าเราไม่ปาดตัวเนี้ยมันจะไปยันโกง ไม่เข้าไม้เหมือนกันปรับแล้วทั้งหัวทั้งท้ายจะเหมือนกันหมด นะ ไม้ตัวนี้เราต่อไหมต้องมันจะถ้าเราไม่ต่อก็ใส่ทีละครึ่ง ใส่ทีละครึ่งเรามาทำข้างนี้มาทำข้างนี้ จริงๆแล้วเรือมันทุกลำต้องมีการต่อมันต้องต่ออยู่แล้วไม้นะ เอานี้เอาทำให้เป็นตัวอย่างอันนี้ ตัวนี้ ถ้านานจริงก็ เอาแต่งเอาหน่อยนะ ตัวนี้ เอาเนี่ยแต่งเอาถ้าไม่มีเครื่องมือแต่ความจริงมันต้องน่ามีนะตัวนี้ต้องมีทุกคนนะ โอเคตรงนี้ก็ดูเรียกว่าเดี๋ยวดู วิธีการนั่นทีละตอนเดี๋ยว พอถึงขั้นนั้นจะส่งไปอีกทีละช็อตทีละช็อต ดูเรืออะไรไปก่อนพอ เนี่ยเราก็ทำ ถามว่าอาจารย์ทำไม ทำเรือนี่มินมันต้องทำกีตาร์ด้วยแล้วว่าไงอ๋อทำตอนนี้เรื่องคนหนึ่งคือมันงานไม้ เรื่องเรือเนี่ยสมัยก่อนอาจารย์อยู่เรือสินค้า ยามเหงาเหงาว่างๆก็เห็นดูมีพวกเพื่อนๆเขาเล่นกีตาร์แต่อาจารย์เล่นไม่เป็นนะได้แต่ดีดดีดดีดสายขาดอย่างเดียวดีดให้สายขาดอย่างเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ว่าเสร็จแล้วก็ทำพวกนี้ออกมา ขายไปขายได้หลายตัวแล้วนะ ว่าก็มันเป็นงานโซนเดียวกับงานไม้ของเรือเนี่ยเรือนะ โอเคนะ โอเค โอเคโอเคพอละ โอ้ยตัวนี้ไม่มีมัน เขาบอกราคามันจริงๆแล้วมันก็ไม่ตัวไม่กี่กระตังหรอกนะตัวมีตังตัวพันบาท1,300 1,500อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมี 2,000 1,500 1,300 1,200อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ แล้วแต่ราคานะ แล้วแต่ ความยากง่ายของที่มันมีไม้ประดู่นี่ไม้ประดู่ นี่ไม้ประดู่ ไม้ประดู่ไอ้เนี่ยไม้มะฮอกกานีตัวนี้ไม้มะฮอกกานีตัวนู้นนะ ไอ้นี่ ไม้อัดเชฟวี่ ของไอ้นอกเลยนะ นี่แหละครับ ถ้าสนใจก็กิ้งกลางมา 0879149364 0879149364 ครับหรือก็ Line ID เปียก88เปียก88ก็ PAEK88 ไลน์ ครับสวัสดีครับ แค่นี้นะสวัสดี